กระบะบรรทุกหนักตอนเดียวรุ่น SL ใช้เงินออกรถเพียง 19,999 บาท ของแถมครบครับ สวัสดีครับ ผมบูมนะครับที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.Erawan สาขานครปฐมนะครับ วันนี้บูมพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมนิสสันนาวาร่า Single Cab รุ่น SL นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ 595,000 บาทนะครับบูมได้จัดแคมเปญนะครับใช้เงินออกรถเพียง 19,999 บาทของแถมทุกอย่างมีครบนะครับ ประกันภัยชั้น 1จดทะเบียนพรบฟิล์มผ้ายางกรอบป้าย กระบะ liner เรามีให้ครบนะครับ เดี๋ยวบูมจะพาไปชมนะครับ จุดเด่นของนิสสันนาวาร่า Single Cab กัน เชิญลูกค้าทุกท่านชมได้เลยครับ เครื่องยนต์ของเรานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะครับ 163 แรงม้าครับ มีบันไดข้างนะครับ ปีนขึ้นข้างตัวรถนะครับ ด้านในตัวรถนะครับออกแบบโทนดำนะครับ วิทยุนะครับทัชสกรีนสามารถต่อ Apple CarPlay พร้อมระบบ Android Auto ได้นะครับ เบาะของเรานะครับจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ